เรานะครับขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ วันนี้พวกเราชาวรุ่นนักรู้สึกเป็นเกียรติและก็ปลาบปลื้มหัวใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับการต้อนรับในอุ่นหนาฝาคั่งของบรรดาแฟนเพลงที่มีให้กับค่ายเพลงน้องใหม่รุ่นที่นักของเรานะครับตอนนี้บทเพลงแรกของค่ายเพลงของเรา ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเลยนะครับเยอะแยะมากมายมันโอ้โหมันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับปลาบปลื้มใจมากบทเพลงแรกต้มยำลำซิ่งติดอันดับหนึ่งของทุกชาร์ตทุกสถานีทุกคลื่นมาสองสัปดาห์ติดติดแล้วครับผม เพลงนี้นะครับก็วันนี้ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังบทเพลงเพราะๆนะฮะจากศิลปิน ภูนอินและน้องรุ่งนวีของพวกเรานะครับอยากจะแนะนำน้องใหม่ น้องใหม่ของวงการวงการเพลงน้องใหม่ของคนนี้จะเข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงทุกท่านวันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอแนะนำให้คุณรู้จัก น้องอินทร์กับบทเพลงหมดหัวใจยกให้เธอครับ